ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตกำลังใกล้มาถึงอีกครั้ง วันที่ความภาคเพียรของหลายปี ถูกแปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มของความสำเร็จ ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เสียงหัวเราะของครอบครัว จะดังก้องเคียงข้างเสียงปรบมือแห่งความภาคภูมิใจ
นี่คือพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่บัณฑิตจากทั่วอีสานตอนบนจะกลับบ้าน สู่เมืองแห่งไมตรีและรอยยิ้ม อุดรธานี
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีมข่าวการศึกษา UdonDaily วันนี้ผมพี่อาณาคินครับ
และหนูเสี่ยวเหลียนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษจะมาพูดถึงกันค่ะ กับพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่กำลังจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนนี้
ความหมายและความสำคัญของพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ใช่เลยครับเสี่ยวเหลียนสำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรถือเป็นวันแห่งเกียรติยศสูงสุดของชีวิตนักศึกษา เป็นวันที่แสดงถึงความสำเร็จของการศึกษา และยังเป็นช่วงเวลาที่ทุกครอบครัวรอคอย
จริงค่ะพี่อาณาคิน หลายคนใช้เวลานับปี ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ จนถึงวันที่ได้สวมชุดครุย เดินขึ้นรับปริญญาในหอประชุมใหญ่ นั่นคือวินาทีแห่งความภาคภูมิใจที่ไม่มีวันลืมเลยค่ะ
และปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้กำหนดจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรระหว่างวันที่ หก ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์สามพร้าว จังหวัดอุดรธานี
ใช่ค่ะ โดยแบ่งเป็น สอง วัน สี่ รอบ วันที่ หก พฤศจิกายน สำหรับบัณฑิตจากอุดรธานี ร้อยเอ็ด และสกลนคร และวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สำหรับบัณฑิตจากเลย และมหาสารคาม ถือว่าเป็นการรวมพลังของราชภัฏภาคอีสานตอนบนเลยนะคะ
นอกจากตัวบัณฑิตแล้ว คนที่ยิ้มกว้างที่สุดในวันนั้นคงไม่พ้น คุณพ่อคุณแม่เลยจริงไหมครับ
แน่นอนค่ะพี่อาณาคิน หลายครอบครัวเดินทางมาจากต่างจังหวัด มารอถ่ายรูป มาร่วมพิธี เห็นลูกหลานสวมครุย ถือปริญญา นั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพ่อแม่เลยค่ะ
ใช่เลยครับ และที่พิเศษคือ ราชภัฏอุดรธานีถือเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน เป็นบ้านของคนอุดรที่เปิดโอกาสให้คนในภาคอีสานได้เติบโตทางการศึกษา ดังนั้นทุกคนที่มาร่วมงานนี้ไม่ใช่แค่บัณฑิตเท่านั้นนะครับ แต่คือคนในครอบครัวเดียวกัน
การเดินทางสู่เมืองอุดร เมืองแห่งรอยยิ้ม พูดถึงการเดินทางค่ะ บัณฑิตและครอบครัวที่มาจาก